ไม่มีใครเอาอยู่ CEO เย็นชาผู้ควบคุมทุกอย่างในชีวิตแต่เพียงสัมผัสเดียวของเด็กสาวลึกลับทำให้โลกของเขาสั่นสะเทือนใบหน้าที่กรีดร้องด้วยความตื่นกลัว ความลับในอดีตแรงดึงดูดที่ไม่อาจหยุดและหัวใจที่แข็งกระด้าง เธอคนนี้จะเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาลได้หรือไม่อยากรู้ความจริงที่ซ่อนอยู่ต้องดูจนจบ เสียงนาฬิกาในห้องทำงานใหญ่ของเขาดังก้องไปทั่วมันเหมือนเครื่องเตือนความทรงจำทุกชั่วโมงว่าเวลาในชีวิตของเขาไม่เคยรอใครและคนอื่นก็ไม่เคยเข้าใจเขาราฟาเอลเซอร์เวียส CEO วัย สามสิบแปด ปีผู้เป็นที่หวาดกลัวในวงการธุรกิจแต่แท้จริงแล้วเขาเป็นคนเย็นชาเพราะโลกภายนอกเคยทำร้ายเขามากเกินไป เขานั่งอยู่บนเก้าอี้หนังสีดำมองออกไปนอกหน้าต่างสูงจากชั้นห้าสิบของตึกระฟ้าแสงแดดสะท้อนกระจกสีฟ้าเข้าตาเขาแต่เขาไม่รู้สึกอะไรนอกจากความว่างเปล่าที่แผ่ซ่านในอกราฟาเอลไม่เคยไว้ใจใครเขาเรียนรู้ตั้งแต่เด็กว่าความอ่อนแอคือความพ่ายแพ้การยิ้มคือการโกหกและความใกล้ชิดกับใครคือการให้โอกาสเขาทำร้าย แต่ในวันที่ฝนตกพรำผ่านหน้าต่างมีกลิ่นของบางสิ่งที่เปลี่ยนความคิดเขาราฟาเอลไม่รู้ว่าคนที่จะเข้ามาในชีวิตเขาจะทำให้เขาสั่นสะเทือนลึกกว่าที่เคย เขาจำได้ชัดเจนว่าตัวเองเคยถูกหักหลังอย่างไรในวัยเยาว์พ่อของเขาเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จแต่ก็โหดร้ายต่อครอบครัวความรักที่เขาเคยได้เป็นเพียงแค่การแสดงและเขาเรียนรู้ที่จะปิดใจตั้งแต่ตอนนั้นการยิ้มของเขาต่อคนอื่นจึงเต็มไปด้วยความเย็นชาและระยะห่าง ทุกวันนี้ราฟาเอลเก็บตัวอยู่ในโลกส่วนตัวมีเพียงงานกับความสำเร็จที่เป็นเพื่อนเขาไม่ให้ใครเข้ามาใกล้เกินไปแต่บางครั้งในช่วงเวลาที่เงียบสงัดเขากลับได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้นรัวด้วยความว่างเปล่า และแล้วในค่ำคืนที่เขาเหงาที่สุดเสียงกระซิบของชะตากรรมก็เริ่มดังขึ้นเธอคนนั้นกำลังเดินเข้ามาในโลกของเขาโดยที่เขายังไม่รู้ตัว ราฟาเอลทำงานด้วยความเข้มข้นพนักงานทุกคนต่างเกรงกลัวไม่กล้าแม้แต่จะสบตาเขานานเกินไปความสำเร็จของเขาไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่มาจากความเยือกเย็นและการคำนวณทุกขั้นตอนไม่มีใครเข้าใจว่าข้างในของเขาเป็นเช่นไรแต่เขาไม่แคร์เพราะไม่มีใครเคยสนใจอยู่แล้ว เขามองแฟ้มงานบนโต๊ะที่เต็มไปด้วยตัวเลขและรายงานการเงินราวกับว่าตัวเลขเหล่านี้คือเพื่อนเดียวที่ไม่ทรยศเขาราฟาเอลถอนหายใจเงาของเขาสะท้อนอยู่บนโต๊ะสีดำเขาเห็นใบหน้าที่เข้มขรึมเหมือนหินผาที่ไม่เคยละลายแต่เขาเองก็รู้ ว่าความเย็นชานี้เป็นเพียงเกราะป้องกันความเจ็บปวด แต่คืนนี้ความรู้สึกบางอย่างแตกต่างไปมีบางอย่างกระซิบในลึกที่สุดของหัวใจเขาว่าโลกของเขากำลังจะเปลี่ยนไปตลอดกาล เวลาผ่านไปราฟาเอลลุกขึ้นเดินไปที่ระเบียงชมวิวเมืองไฟสลัวมองฝนที่พรำลงบนตึกสูงเสียงฝนสะท้อนเข้ามาในใจเหมือนเสียงคำถามที่ไม่มีใครตอบเขาเคยคิดว่าโลกนี้ไม่มีความยุติธรรมแต่ในใจลึกๆยังมีความหวังบางอย่างแม้ว่ามันจะเล็กมากจนแทบมองไม่เห็น และเมื่อเงาเล็กๆปรากฏในหน้าต่างของเขาราฟาเอลไม่เคยคิดเลยว่าเพียงแค่สัมผัสของคนคนนั้นจะทำให้โลกทั้งใบของเขาสั่นสะเทือน เขากลับไปนั่งที่โต๊ะอีกครั้งมือลูบบนแฟ้มงานอย่างไม่มีจุดหมายพนักงานคนหนึ่งพยายามส่งเอกสารให้เขาเพียงแต่พยักหน้าเย็นชาราฟาเอลไม่สนใจสิ่งรอบตัวเขาเพียงแต่รู้สึกว่าชีวิตเขามีความว่างเปล่ามากเกินไป ทุกสิ่งที่เขาทำมันเหมือนการปิดประตูหัวใจตัวเองแต่บางอย่างในค่ำคืนนี้กำลังกระแทกประตูนั้นให้สั่นไหวและเขาไม่สามารถหยุดมันได้ คนที่กำลังจะเข้ามา เธอจะทำให้เขาต้องเผชิญหน้ากับความรู้สึกที่เขาเคยปฏิเสธมาทั้งชีวิต ราฟาเอลหยิบแก้วกาแฟมาจิบเงยหน้ามองไปที่ไฟเมืองเขารู้สึกถึงความเหนื่อยล้าความโดดเดี่ยวและความเย็นชาเขารู้ว่าคนอื่นอาจไม่เข้าใจแต่เขาก็ชินแล้วกับความรู้สึกนี้จนกระทั่ง เสียงเคาะประตูดังขึ้นใจเขากระตุกแรงรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบสั่นสะเทือนเขาไม่รู้ว่าใครแต่ลึกๆเขารู้ว่าเธอจะเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล สายฝนยังคงโปรยปรายอยู่บนถนนใหญ่แสงไฟจากรถที่แล่นผ่านสะท้อนบนพื้นเปียกมันเป็นค่ำคืนธรรมดาแต่สำหรับราฟาเอลทุกอย่างกำลังจะเปลี่ยนไป เขาเดินออกจากตึกสูงของบริษัทอย่างเงียบๆมือในกระเป๋าสูดลมหายใจลึกๆเพื่อพยายามปรับตัวให้เข้ากับค่ำคืนที่เย็นเยือกแต่ละก้าวที่เดินไปบนถนนเปียกชื้นเหมือนมีแรงดึงบางอย่างให้เขาหยุด และแล้วเงาของใครบางคนปรากฏอยู่ใต้แสงไฟถนนราฟาเอลไม่รู้ว่าทำไมหัวใจเขาถึงเต้นแรงขึ้นในทันที เด็กสาวยืนตัวสั่นอยู่ใต้ร่มเล็กๆผมสีดำยาวเปียกปอนเสื้อผ้าชื้นเพราะฝนแต่สายตาเธอกลับเต็มไปด้วยความเข้มแข็งและความกล้าราฟาเอลชะงักไปเพราะไม่เคยเห็นใครที่สามารถสะกดสายตาเขาได้เช่นนี้ เธอเงยหน้ามองเขารอยยิ้มเล็กๆปรากฏบนใบหน้าแม้จะเปียกชื้นและเหนื่อยล้าแต่ความบริสุทธิ์นั้นทำให้หัวใจที่แข็งกระด้างของเขาสั่นสะเทือน ราฟาเอลไม่เข้าใจตัวเองทำไมเพียงแค่เห็นเธอครั้งแรกเขาถึงรู้สึกว่าชีวิตเขาเปลี่ยนไปแล้ว คุณอักค่ะเสียงเธอสั่นเล็กน้อยขณะที่เธอพยายามเรียกเขา ราฟาเอลเพียงแต่ก้มลงมองใกล้ๆเธอแววตาของเขาเย็นชาแต่แฝงไปด้วยความสงสัยอย่างลึกซึ้งเขาไม่เคยเห็นใครที่สามารถจับใจเขาได้ตั้งแต่แรกพบ เด็กสาวพยายามยืนตรงขึ้นแต่ร่างเล็กของเธอสั่นสะท้านราฟาเอลยื่นมือไปเพียงสัมผัสเบาๆของเขาทำให้หัวใจเขาเต้นแรงขึ้นอย่างที่เขาไม่เคยรู้สึกมาก่อน และเพียงชั่วพริบตาเดียวราฟาเอลรู้ว่าเขาไม่สามารถปล่อยเธอไปได้ เธอคือความลับที่โลกของเขารอคอย สายฝนยังคงโปรยปรายราฟาเอลตัดสินใจเชิญเธอเข้าไปหลบฝนในคาเฟ่ใกล้ๆทุกก้าวของเขาเต็มไปด้วยความตึงเครียดเขาไม่คุ้นกับความรู้สึกนี้ความอบอุ่นของร่างกายและหัวใจที่เต้นรัวของเธอทำให้เขาสับสน เด็กสาวนั่งลงขอบตาแดงเล็กน้อยราฟาเอลมองเธอจากฝั่งตรงข้ามคาเฟ่เงียบสงัดยกเว้นเสียงฝนและเสียงหัวใจของเขาที่เต้นแรงราฟาเอลพยายามควบคุมตัวเองแต่ลึกๆเขารู้ว่าการพบกันครั้งนี้จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป และในช่วงเวลาสั้นๆนี้เขารู้สึกเหมือนทุกอย่างในอดีตที่ทำให้เขาเย็นชาหมดสิ้นกำลังพังทลายลง ราฟาเอลเงยหน้ามองเธออีกครั้งสายตาของเขาเยือกเย็นแต่เต็มไปด้วยความอยากรู้เด็กสาวยังคงสบตาเขาไม่หลบและในแววตานั้นมีความลึกลับบางอย่างที่เขาอยากเข้าไปค้นหา ฉันฉันไม่รู้จะเริ่มยังไงค่ะเธอพูดเสียงเบา ราฟาเอลยิ้มเล็กๆเพียงครั้งเดียวรอยยิ้มนั้นเป็นครั้งแรกในรอบหลายปีที่ใครได้เห็นมันไม่ใช่รอยยิ้มของคนอ่อนแอแต่เป็นรอยยิ้มของคนที่พบสิ่งที่ทำให้เขาสนใจ และเพียงแค่นั้นราฟาเอลรู้ว่าเขาจะไม่สามารถปล่อยให้เธอจากไปง่ายๆเขาเชิญเธอนั่งใกล้ๆเขาแม้จะรู้สึกสับสนแต่หัวใจของเขากลับกระตุกแรงความอบอุ่นของร่างกายเธอและสายตาที่เต็มไปด้วยความบริสุทธิ์ทำให้เขาต้องตั้งคำถามกับตัวเองว่าทำไมคนนี้ถึงมีอิทธิพลเหนือเขามากกว่าคนอื่นๆทั้งหมดในชีวิต เสียงฝนดังขึ้นอีกครั้งราฟาเอลเงียบ แต่ในใจเขาเต็มไปด้วยความอยากรู้และบางสิ่งที่เขาไม่สามารถหยุดยั้งได้ การพบกันครั้งแรกนี้เป็นจุดเริ่มต้นของความลับและความตึงเครียดที่จะเปลี่ยนโลกของเขาตลอดไป สายฝนค่อยๆซาลงแต่ความรู้สึกในใจของราฟาเอลกลับไม่เคยสงบเขานั่งเงียบๆในคาเฟ่เด็กสาวยังคงนั่งตรงข้ามจ้องมองเขาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความสงสัยและกล้า ราฟาเอลรู้สึกถึงแรงดึงบางอย่างที่เขาไม่สามารถควบคุมด้วยความอบอุ่นที่เธอส่งออกมาแม้เพียงสัมผัสเล็กๆของมือทำให้หัวใจเขาเต้นแรงเขาพยายามควบคุมตัวเองแต่ความรู้สึกนี้กลับรุกเข้ามาเรื่อยๆและทันใดนั้นเพียงแค่สัมผัสนิ้วของเธอที่เผลอแตะมือเขาหัวใจที่แข็งกระด้างของเขาสั่นสะเทือนอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน เด็กสาวเริ่มพูดถึงตัวเองเธอเล่าเรื่องราวสั้นๆของชีวิตแม้จะฟังดูธรรมดาแต่แววตาของเธอกลับเต็มไปด้วยความเศร้าและความอดทนราฟาเอลฟังอย่างตั้งใจแม้เขาจะไม่เคยสนใจใครแบบนี้มาก่อน ทุกคำพูดของเธอเหมือนเข็มคมๆที่เจาะเข้าไปในหัวใจเขาความอบอุ่นความบริสุทธิ์ความอ่อนโยนทุกสิ่งตรงข้ามกับโลกเย็นชาที่เขาสร้างขึ้น ราฟาเอลไม่สามารถละสายตาจากเธอได้และรู้สึกได้ชัดเจนว่าเขากำลังพ่ายแพ้ต่อความรู้สึกที่เขาไม่เคยรู้จัก ราฟาเอลตัดสินใจเชิญเธอไปเดินเล่นหลังคาอาคารที่อยู่ใกล้แม้ว่าตัวเขาจะเก็บตัวและไม่ชอบการเปิดเผยแต่ความอยากรู้และแรงดึงดูดที่เกิดขึ้นทำให้เขาไม่สามารถปฏิเสธ เด็กสาวมองไปรอบๆเมืองไฟสลัวเธอเงยหน้ามองเขาและในสายตาของเธอราฟาเอลเห็นความบริสุทธิ์ที่ทำให้เขาแทบละลายแต่ในขณะเดียวกันเขาก็สัมผัสได้ถึงความลึกลับบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในตัวเธอ และเมื่อมือของเธอเผลอแตะแขนเขาเพียงเบาๆราฟาเอลรู้สึกโลกทั้งใบของเขาเริ่มสั่นสะเทือน ความใกล้ชิดของทั้งคู่เต็มไปด้วยความตึงเครียดราฟาเอลพยายามเก็บอารมณ์เย็นชาของตัวเองแต่ลึกๆเขารู้ว่าเขาไม่สามารถละสายตาและไม่สามารถปฏิเสธความรู้สึกที่เกิดขึ้นได้เด็กสาวยิ้มให้เขาเพียงเล็กน้อยแต่เพียงแค่นั้นก็ทำให้โลกของเขาเปลี่ยนไป สายลมพัดเข้ามาความอบอุ่นจากตัวเธอแผ่ซ่านไปทั่วร่างของเขาทำให้เขารู้สึกถึงความเปราะบางที่เขาเคยปิดกั้นไว้ และทันใดนั้นราฟาเอลรู้ตัวว่าเขากำลังตกหลุมรักกับคนที่เขาไม่เคยคิดว่าจะเปิดใจให้ เมื่อดวงตาทั้งสองสบกันเขาเห็นความกล้าและความสงสัยในแววตาเธอราฟาเอลเริ่มสงสัยตัวเองทำไมเพียงไม่กี่ชั่วโมงเธอคนนี้ถึงสามารถทำให้หัวใจเขาเต้นแรงได้มากขนาดนี้ ความใกล้ชิดเพียงเล็กน้อยของเธอทำให้เขาเริ่มตั้งคำถามว่าเขาอยากปกป้องเธอหรืออยากครอบครองเธอไว้เพียงคนเดียว และเมื่อมือของเขาเผลอเกือบสัมผัสมือเธอ ราฟาเอลรู้ว่าไม่มีทางหวนกลับไปเหมือนเดิมอีกแล้ว ราฟาเอลและเด็กสาวเดินกลับคาเฟ่เสียงหัวใจของเขายังคงเต้นแรงทุกก้าวที่เธออยู่ใกล้ทำให้เขารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบสั่นสะเทือนเขาพยายามเก็บความรู้สึกนี้ไว้แต่ไม่สามารถทำได้ เด็กสาวยิ้มให้เขาอีกครั้งแค่รอยยิ้มเล็กๆนั้นก็เพียงพอที่จะทำให้เขาอยากรู้จักเธอมากขึ้นและรู้สึกว่าเธอคือสิ่งที่เขาไม่เคยคิดว่าจะเจอในชีวิต และในค่ำคืนนี้ราฟาเอลรู้ว่าเขาไม่สามารถปฏิเสธความรู้สึกที่เกิดขึ้นอีกต่อไปเพราะเด็กสาวคนนี้กำลังครอบครองหัวใจเขาโดยไม่รู้ตัว เช้าวันใหม่เริ่มขึ้นราฟาเอลกลับมาที่ออฟฟิศในชุดสูทเรียบหรูแต่ใจของเขากลับไม่อยู่กับงานเหมือนเคยความคิดเกี่ยวกับเด็กสาวคนนั้นวงเวียนอยู่ในหัวจนไม่สามารถละเลยได้ เขาเปิดหน้าต่างห้องทำงานมองไปที่ท้องฟ้าสีเทาอ่อนความรู้สึกที่เกิดขึ้นเมื่อคืนยังคงชัดเจนความอบอุ่นจากการสัมผัสเพียงเล็กๆของเธอทำให้เขาสงสัยว่าเขากำลังหลงรักโดยไม่รู้ตัว ฮุกและทันใดนั้นโทรศัพท์ของเขาดังขึ้นแต่ใจเขากลับเต้นแรงไม่ใช่เพราะสายงานแต่เพราะชื่อที่เขาเห็นบนหน้าจอเธอคนเดียวกัน เด็กสาวส่งข้อความมาถามถึงสภาพอากาศและความปลอดภัยเมื่อคืนราฟาเอลเพียงอ่านข้อความสั้นๆแต่หัวใจเขากลับเต้นแรงเขาไม่เคยคิดว่าการสนทนาเล็กๆจะทำให้โลกของเขาสั่นสะเทือนเช่นนี้ เขาตัดสินใจออกไปพบเธออีกครั้งทั้งที่ตัวเองควรทำงานแต่ความอยากรู้และแรงดึงดูดที่เกิดขึ้นทำให้เขาไม่สามารถรั้งตัวเองอยู่ในออฟฟิศได้ และเมื่อราฟาเอลปรากฏตัวต่อหน้าเธออีกครั้งความตึงเครียดระหว่างทั้งคู่ก็เพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณ เด็กสาวตกใจเล็กน้อยที่เห็นเขาเธอไม่เคยคิดว่าเขาจะสนใจเธอมากขนาดนี้แต่ราฟาเอลกลับยืนอยู่ตรงหน้ารอยยิ้มเย็นชาของเขาผสมกับความอยากรู้ที่ซ่อนอยู่ทำให้หัวใจเธอเต้นแรง คุณทำไมถึงมา เธอถามด้วยเสียงสั่น ราฟาเอลเพียงแค่ยิ้มและยื่นมือให้เธอแค่อยากรู้ว่าคุณโอเคดีไหมคำพูดสั้นๆแต่กลับเต็มไปด้วยความอบอุ่นที่ไม่เคยมีใครให้เขา และในสัมผัสแรกของมือทั้งสองเขารู้ว่าไม่มีทางที่เขาจะถอยหลังอีกแล้ว ระหว่างเดินเล่นในสวนใกล้ๆออฟฟิศเด็กสาวเริ่มเผยความลับบางอย่างเกี่ยวกับชีวิตของเธอราฟาเอลฟังด้วยความตั้งใจทุกคำพูดของเธอเหมือนเปิดหน้าต่างใหม่ในหัวใจของเขา ความจริงที่เธอซ่อนอยู่ทำให้เขารู้สึกทึ่งและสงสัยในเวลาเดียวกันแต่สิ่งที่ทำให้เขาไม่อาจละสายตาจากเธอได้ คือความอ่อนโยนและความเข้มแข็งที่ซ่อนอยู่ในตัวเธอ และในขณะที่เธอพูดถึงอดีตราฟาเอลรู้ว่าเธอไม่เหมือนใครที่เขาเคยเจอและโลกของเขากำลังเปลี่ยนไปตลอดกาล ราฟาเอลเริ่มสังเกตว่าเขาเริ่มยิ้มโดยไม่รู้ตัวเขาเริ่มใส่ใจรายละเอียดเล็กๆของเธอทุกคำพูดการเคลื่อนไหวและแม้แต่การหัวเราะของเธอทำให้เขารู้สึกถึงความอบอุ่นที่ไม่เคยมีมาก่อน ความใกล้ชิดนี้เต็มไปด้วยแรงดึงดูดที่รุนแรงความลึกลับของเธอทำให้เขาต้องการรู้จักและปกป้องเธอในเวลาเดียวกัน และเมื่อมือของเขาเผลอสัมผัสแขนเธออีกครั้งราฟาเอลรู้สึกชัดเจนว่าเขาไม่สามารถปฏิเสธหัวใจตัวเองได้อีกต่อไป ก่อนจะลากลับบ้านราฟาเอลมองเธอครั้งสุดท้ายแววตาของเขาเต็มไปด้วยความซับซ้อนทั้งความต้องการปกป้องความอยากครอบครองและความสงสัยในความลับของเธอ เด็กสาวยิ้มให้เขาเพียงเล็กน้อยแต่รอยยิ้มนี้เพียงพอที่จะทำให้เขาอยากรู้จักเธอมากขึ้นและรู้สึกว่าโลกของเขาจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป และทันใดนั้นราฟาเอลรู้ว่าความสัมพันธ์ของพวกเขาเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นความลับบางอย่างของเธอจะทำให้หัวใจเขาสั่นสะเทือนยิ่งกว่านี้ ราฟาเอลกลับมาที่ออฟฟิศในเช้าวันต่อมาใจของเขายังเต็มไปด้วยภาพเมื่อคืนที่เธอยิ้มให้เขาทุกอย่างเหมือนยังอยู่ตรงหน้าแม้โลกภายนอกจะเต็มไปด้วยความวุ่นวายและตัวเลขเย็นชาแต่หัวใจเขาเต็มไปด้วยความกระวนกระวาย เขาเปิดแฟ้มงานแต่สายตาไม่อาจจดจ่อทุกอย่างพร่าเลือนเพราะภาพของเธอยังคงวงเวียนในหัวใจราฟาเอลไม่เคยรู้สึกแบบนี้กับใครมาก่อนคนที่ทำให้เขาอยากเปิดใจโดยไม่รู้ตัว และทันใดนั้นเสียงแจ้งเตือนบนโทรศัพท์ทำให้หัวใจเขากระตุกเธอส่งข้อความสั้นๆว่าฉันมีเรื่องสำคัญต้องบอกคุณค่ะ ราฟาเอลรีบออกไปพบเธอทันทีเด็กสาวยืนรออยู่ที่มุมเงียบของสวนสาธารณะเธอดูตึงเครียดรอยยิ้มเล็กๆของเธอหายไปความลึกลับที่ซ่อนอยู่ในแววตาทำให้หัวใจเขาเต้นแรงขึ้นอีกครั้ง ฉันฉันมีเรื่องที่คุณต้องรู้ค่ะเธอพูดด้วยเสียงเบาราฟาเอลก้าวเข้าไปใกล้แต่ยังคงระวังตัวเขาไม่รู้ว่าเรื่องนี้จะเป็นภัยหรือความจริงที่ทำให้หัวใจเขาสั่น และเมื่อเธอเผยความลับบางอย่างราฟาเอลรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหมุนวนและหัวใจเขาเริ่มแตกสลายเพราะความรู้สึกที่ควบคุมไม่ได้ เด็กสาวเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับอดีตของครอบครัวเธอมีเหตุผลที่ต้องซ่อนตัวและเก็บความลับบางอย่างไว้ ความจริงที่เธอเผยทำให้ราฟาเอลตกใจแต่ก็ไม่อาจละสายตาเธอคือคนเดียวที่ทำให้เขารู้สึกทั้งสงสารและอยากปกป้อง แรงดึงดูดระหว่างทั้งคู่เข้มข้นขึ้นแม้ราฟาเอลพยายามเก็บความเย็นชาแต่หัวใจเขาไม่ฟังคำสั่งทุกครั้งที่เธออยู่ใกล้ความรู้สึกที่เขาพยายามปกปิดก็ทะลักออกมา และทันใดนั้นเด็กสาวเผลอสัมผัสมือเขาอีกครั้งหัวใจของราฟาเอลเต้นแรงจนแทบหยุดและเขารู้ว่าเขาไม่สามารถถอยกลับไปเหมือนเดิมได้อีก ราฟาเอลตัดสินใจพาเธอไปยังร้านกาแฟที่เงียบสงัดเพื่อให้เธอสามารถพูดความจริงได้โดยไม่ถูกรบกวนความใกล้ชิดระหว่างทั้งคู่เต็มไปด้วยแรงดึงดูดและความตึงเครียดเขาเริ่มสังเกตท่าทีของเธอรอยยิ้มความเศร้าและความกล้าที่ซ่อนอยู่ ทุกคำพูดทุกการเคลื่อนไหวของเธอทำให้เขารู้สึกว่าเธอคือคนที่เขาต้องการมากที่สุดแม้ความลับของเธอจะเป็นปริศนาและอันตราย และเมื่อเธอเผยความลับบางส่วนที่ลึกที่สุดราฟาเอลรู้สึกถึงแรงดึงดูดที่รุนแรงที่สุดเขาต้องปกป้องเธอไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ก่อนกลับบ้านราฟาเอลเงยหน้ามองฟ้ารู้สึกถึงความอบอุ่นและความว่างเปล่าที่ผสมผสานกันในหัวใจเขาไม่เคยคิดว่าความรู้สึกแบบนี้จะเกิดขึ้นแต่เด็กสาวคนนี้ทำให้เขาไม่สามารถหยุดคิดถึงเธอได้ เด็กสาวยิ้มให้เขาอีกครั้งแค่รอยยิ้มเล็กๆนั้นก็เพียงพอที่จะทำให้เขาอยากรู้จักเธอมากขึ้นและทำให้เขาตระหนักว่าโลกของเขากำลังเปลี่ยนไปตลอดกาล และทันใดนั้นราฟาเอลรู้ว่าความลับของเธอไม่เพียงแต่จะทำให้หัวใจเขาสั่นสะเทือนแต่จะเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล ค่ำคืนมืดครึ้มราฟาเอลนั่งอยู่ในห้องทำงานเงียบสงัดเสียงฝนกระทบกระจกยังคงดังราวกับเตือนให้เขารู้ว่าโลกภายนอกไม่เคยหยุดหมุนแต่ภายในใจของเขากลับเต็มไปด้วยความวุ่นวาย ข้อความจากเด็กสาวยังคงวงเวียนในหัวเขาไม่เข้าใจตัวเองว่าทำไมเพียงแค่คำพูดและรอยยิ้มของเธอทำให้หัวใจเขาสั่นสะเทือนเช่นนี้ราฟาเอลรู้สึกถึงแรงดึงดูดที่รุนแรงที่สุดแต่ยังไม่แน่ใจว่าเขาพร้อมเปิดใจทั้งหมดหรือไม่ และทันใดนั้นเสียงประตูดังขึ้นเด็กสาวปรากฏตัวตรงหน้าเขาอีกครั้งแต่รอยยิ้มของเธอคราวนี้เต็มไปด้วยความวิตกกังวล ฉัน ฉันต้องบอกคุณเรื่องสำคัญค่ะเธอพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเล็กน้อยราฟาเอลก้าวเข้าไปใกล้แต่พยายามควบคุมความเย็นชาในสายตา เด็กสาวเผยความลับบางอย่างเกี่ยวกับครอบครัวและอดีตของเธอ ความจริงที่เธอซ่อนไว้นานทำให้ราฟาเอลตกใจแต่กลับไม่สามารถละสายตาจากเธอได้ความลับนั้นเต็มไปด้วยเงื่อนงำและความซับซ้อนซึ่งมีพลังมากพอที่จะเปลี่ยนชีวิตเขา และเมื่อราฟาเอลได้ยินความจริงหัวใจเขาแทบหยุดเต้นเพราะสิ่งที่เธอซ่อนอยู่ไม่ใช่แค่ปริศนาแต่เป็นอันตรายที่สามารถทำลายทั้งโลกของเขา เด็กสาวเริ่มร้องไห้เบาๆเธอไม่เคยเปิดใจให้ใครมาก่อนแต่ราฟาเอลทำให้เธอรู้สึกปลอดภัยความอบอุ่นที่เขามอบให้ทำให้เธอสามารถเผยความจริงได้ ราฟาเอลนั่งลงข้างๆเธอมือของเขาแตะไปบนมือเธอเบาๆความใกล้ชิดทำให้เขารู้สึกทั้งสงสารและอยากปกป้องความอบอุ่นของร่างกายเธอทำให้หัวใจที่แข็งกระด้างของเขาเริ่มละลาย และทันใดนั้นเขารู้ว่าความลับของเธอจะไม่เพียงแต่ทำให้หัวใจเขาสั่นแต่จะเปลี่ยนทุกอย่างในชีวิตของเขาไปตลอดกาล ราฟาเอลถามเธอด้วยน้ำเสียงเย็นชาผสมความอ่อนโยนทำไมคุณถึงไม่บอกใครมาก่อน เด็กสาวตอบด้วยเสียงสั่นฉันกลัวกลัวว่าคุณจะไม่เข้าใจและฉันอาจเสียคุณไป ความใกล้ชิดระหว่างทั้งคู่เต็มไปด้วยความตึงเครียดแต่ก็เต็มไปด้วยแรงดึงดูดราฟาเอลสัมผัสได้ถึงความเปราะบางของเธอและรู้ว่าเขาต้องปกป้องเธอไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น และเมื่อมือทั้งสองสัมผัสกันอีกครั้งราฟาเอลรู้ว่าเขาไม่สามารถปล่อยเธอไปและโลกของเขาจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป หลังจากความจริงถูกเปิดเผยราฟาเอลและเด็กสาวนั่งเงียบอยู่ด้วยกันความเงียบนี้เต็มไปด้วยความหมายทั้งความหวาดกลัวความสงสารและความรักที่เกิดขึ้นอย่างช้าๆราฟาเอลรู้สึกถึงความอบอุ่นที่เขาไม่เคยรู้สึกมาก่อนและรู้ว่าความลับของเธอไม่เพียงแต่เป็นปริศนาแต่เป็นแรงดึงดูดที่จะทำให้เขาไม่อาจหันหลังกลับ และในค่ำคืนนี้ราฟาเอลตระหนักชัดเจนว่าความสัมพันธ์ของพวกเขาเพิ่งเริ่มต้นและความลับที่ซ่อนอยู่จะทำให้หัวใจเขาเต้นแรงเกินกว่าจะควบคุม เช้าวันใหม่มาถึงราฟาเอลยืนอยู่ที่ระเบียงชมวิวเมืองมองแสงอาทิตย์ที่สาดส่องผ่านตึกสูงแต่ความคิดของเขาไม่เคยอยู่กับวิวสวยงามนั้นเพราะเมื่อคืนที่ผ่านมาความลับทั้งหมดของเด็กสาวได้ถูกเปิดเผย ราฟาเอลรู้สึกทั้งตกใจและเข้าใจความลับที่เธอเก็บไว้นานทำให้เขารู้ว่าโลกของเธอเต็มไปด้วยปัญหาและอันตรายแต่ในขณะเดียวกันเขาก็รู้ว่าหัวใจเขาได้ถูกครอบครองโดยเธอไปแล้ว และทันใดนั้นเด็กสาวปรากฏตัวที่ประตูระเบียงรอยยิ้มของเธอผสมกับความกังวลและความกล้าทำให้หัวใจของราฟาเอลเต้นแรงกว่าเดิม ฉัน ฉันไม่อยากให้คุณเสียใจค่ะ เธอพูดเสียงเบา ราฟาเอลก้าวเข้าไปใกล้ยื่นมือไปแตะแก้มเธอเบาๆฉันไม่เคยเสียใจหรอก เพราะทุกอย่างที่เกิดขึ้นทำให้ฉันได้รู้จักคุณ เด็กสาวสบตาเขาอย่างกล้าความอ่อนโยนและความแข็งแกร่งของเธอทำให้ราฟาเอลรู้สึกทั้งสงสารและรักแรงกล้าเขาไม่เคยคิดว่าความอบอุ่นจากใครบางคนจะสามารถทำให้โลกของเขาสั่นสะเทือนได้ขนาดนี้ และเมื่อราฟาเอลดึงเธอเข้ามาใกล้เพียงเล็กน้อยหัวใจของเขาก็แทบระเบิดด้วยความรักและความปรารถนา ทั้งคู่เริ่มพูดคุยเปิดเผยความรู้สึกทั้งหมดเด็กสาวเล่าถึงอดีตความกลัวและความหวังราฟาเอลฟังด้วยความตั้งใจและครั้งแรกในชีวิตเขาเปิดใจทั้งหมดให้ใครสักคน แรงดึงดูดระหว่างทั้งคู่เต็มไปด้วยอารมณ์ที่ซับซ้อนความรักความกลัวความสงสารและความปรารถนาทุกสัมผัสทุกคำพูดทำให้โลกของเขาสองคนกลายเป็นหนึ่งเดียว และในสัมผัสสุดท้ายของมือทั้งสองราฟาเอลรู้ชัดเจนว่าเขาไม่สามารถปล่อยเธอไปและหัวใจของเขาได้ถูกครอบครองอย่างสมบูรณ์ หลังจากนั้นราฟาเอลและเด็กสาวใช้เวลาร่วมกันอย่างใกล้ชิดทั้งความอบอุ่นความเข้าใจและความรักที่เริ่มต้นขึ้นอย่างแท้จริงเขารู้ว่าแม้โลกภายนอกยังคงโหดร้ายแต่หัวใจของเขาไม่เคยรู้สึกปลอดภัยและเต็มไปด้วยความสุขเช่นนี้มาก่อน เด็กสาวยิ้มให้เขาราฟาเอลยิ้มตอบด้วยความจริงใจหัวใจที่เย็นชาของเขาเริ่มละลายและโลกที่เคยว่างเปล่าได้ถูกเติมเต็มด้วยความรักความอบอุ่นและความเข้าใจ และในค่ำคืนที่เงียบสงัดราฟาเอลรู้ชัดเจนว่าไม่มีใครสามารถเอาชนะหัวใจของเขาได้อีกเพราะเธอคือคนเดียวที่ครอบครองมันตลอดไป บทสรุปนี้ทำให้ทั้งสองคนยืนอยู่บนจุดสูงสุดของความรักและความเข้าใจแม้ความลับและอดีตจะยากลำบากเพียงใดแต่แรงดึงดูดและความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นทำให้พวกเขาพร้อมเผชิญทุกอย่างร่วมกัน ราฟาเอลไม่ใช่ CEO เย็นชาอีกต่อไปหัวใจเขาเต็มไปด้วยความอบอุ่นความรักและความหวัง เด็กสาวก็ไม่ใช่แค่หญิงสาวธรรมดาแต่กลายเป็นผู้ที่เข้าใจและเป็นแรงบันดาลใจให้เขาเปิดใจ และเมื่อพวกเขาเดินออกไปพร้อมกันโลกของทั้งสองเปลี่ยนไปตลอดกาล